กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมและตอนนี้เราอยู่ใน ID ที่ 2 ซึ่งในวันนี้ไม่รู้ว่าผมจะมาทำอะไรนะครับใน ID ที่ 2 ของเราโอเคเดี๋ยวขอเปิดขนนกก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะเข้ามา ที่ห้องทดลองนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไร ที่น่าสนใจหรือว่า อยากจะเก็บอะไรเพิ่มหรือเปล่านะผมต้องมาดูด้วยนะอันนี้เป็นวิธีการหากบนะครับแล้วกันคลิปนี้ก็หากบแล้วกันนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมต้องสะสมอีก 7,000 นะครับ อีก 7,000 ชิ้นเลยนะครับผมสำหรับคริสตัลระดับสูงนะครับฉะนั้น ผมจะต้องขอย่อยก่อนแล้วกันนะผมอะไรที่ย่อยได้ก็ย่อยไปหมดเลยอุ้ยมีที่ย่อยน้อยมากนะครับผมมีที่ให้ย่อยน้อยมากแป๊บนึงนะ ยังไงคือ ID นี้นี่เปิดไม่ค่อยได้ตัวดีเลยนะครับ ในเดือนนี้นะคือกะโหลกกะลามากๆเลย ตอนนี้คือกำลังหาคัมภีร์โบราณไหมคัมภีร์โบราณนะครับเพื่อไปเปลี่ยน option ตัวของ ยังไงเกียร์7ดาวนะครับโอเค ผมได้ผลิตอะไรไหมไม่ได้ผลิตนะ ห้องศูนย์ฝึกก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยครับตัวนี้คือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับแต่อัปเกรดไปก่อนนะ ในวันนี้ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรก่อนดีนะครับเดี๋ยวมาส่องชาวบ้านแล้วกันครับ ว่ามีอะไร ที่โหดๆไหมนะครับโอเค นี่ครับผมคุณสุประดิษฐ์ก็อยู่หมายเลข1เหมือนเดิมนะครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้เขาจะเล่น combo ตึงเนิร์ดกันนะครับ combo เนิร์ดนะครับเห็นไหมอันนี้ combo แร่นะครับอันนี้ combo เนิร์ด ก็ได้เอาตัวเจสสิก้ามาใช้เพราะว่าตัวนี้มันก็ใช้แร่น้อยแล้วก็ปล่อยออกมาได้เร็วนะครับเห็นไหม ก็2วิเองนะครับปล่อยออกมาละ ก็เพราะว่ามีเกียร์นั่นแหละ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ damage ไม่แรงนะ แต่เขาเอามา ยื้อเอามายื้อนะครับเห็นไหม combo แร่นี่ดูดิ ทีมที่2นี่มี3ตัวละ4ตัวกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ combo แร่เขามี combo ตึงเนืดนะครับ1 2 3 4 5ตัวนะครับ6ตัวกับอามาทาราสึนะครับส่วน combo แรกก็มีตัวของบาวโยมินะครับ1ตัวแล้วก็ ตัวนี้อีก1ตัวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอ่านความสามารถมันสักครู่นะครับผมเป็นสายไหวพริบนะครับ skill มันมีความสนใจยังไงลดการลดทักษะลดความต้านทักษะนะครับ 40% แล้วก็นี่เป็นยกเลิกมาตะสร้างความเสียหายแล้วก็ห้ามใช้ทักษะอีกแล้วก็ทำให้ศัตรู ลำนำเย้ายวน นี่คือ skill ทำมาหากินมาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นร่าง ultra นี่จะเป็น8วินาทีนะครับทำไมเขาไม่เอาร่าง ultra วะหรือว่าอยากได้ตัว skill ตัวนี้งั้นเหรอ หรือยังไงนะครับ ส่วนการติดเกียร์ก็เห็น pattern เดิมๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ ที่ไม่ค่อยเห็นก็คือน่าจะเป็นเกียร์ของตัวนี้ไหม นี่ตัวนี้ พลังชีวิตสร้างตัวใหม่ ความเร็วในการโจมตีพลังโจมตีกาย ตัวนี้เป็น ตัวหนึ่งนะ พลังชีวิต ตัวนี้เป็นแท้งสายพลังนะครับธาตุมืด โอเค ขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่อง สร้างความเสียหายทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง แล้วก็สร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต อันนี้แก่พรรคพวกด้วยนะ ไม่รู้ว่ากว้างกี่จุดนะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ โอ้ สุดยอด แล้วก็มี skill ขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูอีกด้วยนะครับ พลังโจมตี 900,000 ครับ อุ้ยเลือด9ล้าน5ยัดเคถึกมากครับ นี่เลือด 80 ล้านนะดูดิ โอ้โห ติดเกียร์แบบนี้เลือด 80 ล้านคิดดูดิครับ การใช้จ่ายแร่ โอ้โห สุดจัดบอกเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว นี่ไง ถ้า อุ้ย reset ทักษะ อ๋อ เพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับ ยกเลิกอมตะด้วย โอ้ เอามา combo กับ อลิสซิงกินะครับผม โอ้ ที่ reset cooldown อีกด้วยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าใช้ skill รัวๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวการบินอย่างหนึ่งนะครับ สร้าง barrier ยกเลิกด้านลบต้านทักษะอีกด้วย แล้วก็เป็นยกเลิกการฟื้นฟูต่อเนื่อง โอ้ มีตัวกันบินด้วยนะครับ โอ้ ตัวธาตุแสงธาตุมืดนี่มี 4 ตัวในทีม B แล้วก็มีอีก 2 ตัว 3 ตัวในทีม A นะครับ โอ้โห บอกเลยว่ามีแต่ตัวธาตุแสงธาตุมืดนะครับผม ที่เป็นตัวเก่งๆทั้งนั้นเลย มาส่องชาวบ้านเขานะครับ วันนี้ มีทีมไหนที่แบบว่าติดเกียร์แปลกๆไหม อันนี้ U87 เองแต่ขึ้นมาแรงขนาดนี้ อุ้ย อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับผม ลูกกวาด ลูกปืนกวาดใหญ่ เดี๋ยว ปืนลูกกวาด โอ้โห มึงพูด เดี๋ยวสักครู่ อันนี้คือเขาน่าจะหาค่า ไม่ค่อยดีนะครับ ค่าที่ดีน่าจะเป็น 400% พอดีนะครับผม โอเค พลังโจมตีรวม เอ้า ทำไมเกียร์ตัวนี้มันสูงกว่าปกติวะ 488 เลยนะครับ ดูดิ ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ พลังชีวิต ต้าน skill ระยะเวลาแล้วก็หลบ skill นะครับ อุ้ย ตัวนี้ใช้เกียร์7ดาว 3 ชิ้นเลยว่ะ เอามาเทเลสึนะครับผม อุ้ย ดูดิครับ เกียร์7ดาวเกือบทุกตัวเลยอ่ะ มีแค่ตัว บอส ป่าผีเนี่ยนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีตัวนี้ผมว่าน่าจะกัน อะไรนะ น่าจะกันตัวการบินได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามันมี buff เนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ เพิ่มความแม่นยำอีกด้วย แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ น่าจะเป็นบอสป่าผีนี่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่กันบินได้น่าจะดีที่สุดในเกมเลยนะครับ อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับตัวเองด้วย แล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ อันนี้เฉพาะ unit บินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ลดอัตราการหลบหลีกด้วยเนี่ย ยิ่งมันเป็นสาย เฮ้ย มึงสายไปพริบเลยเนี่ย โอ้โห จบเลย เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็เพิ่ม อัตราความแม่นยำทักษะนะครับ ตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับ พลังชีวิตโอ้เขาเอาเป็นรถ อันนี้มาครับลด cooldown regen นะครับโอเคมีเขาใส่มา2ตัวเลยนะครับผมตัว ซีรีส์ตุ๊กตาหิมะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะกันบินได้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวนะครับซึ่งสายว่องไวก็มีอัตรา critical นะครับผม สร้างความเสียหายด้วยนะครับเฉพาะ unit บิน อุ้ย ใส่เกียร์7ดาว3ชิ้นแต่ตัวนี้ใส่ไม่ตรงสายนะครับผมเพราะว่าเขาอยากได้เป็น ระยะเวลาในการสร้างแล้วก็พลังโจมตีพลังชีวิตนะครับ ต้าน skill หลบ skill สร้างตัวใหม่อุ้ยเขาเน้นสายสร้างตัวใหม่เลยนี่ว่า นะครับ นี่ครับปล่อยออกมาได้โอ้โห 1.2 วินาทีนะครับปล่อยออกมาได้1ตัวเย็ดเค มีกบนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีไทกะนะครับ คือในระดับ top เขาก็ยังใช้กันอยู่นะครับผมไทกะเพราะว่ามันก็เลือดก็ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยน้อยนะครับผมแล้วส่วนพลังโจมตีก็โจมตีได้รุนแรงนะครับแล้วก็โจมตีเป็นกายภาพด้วยนิดนึงนะครับโอเค เขาเน้นเป็นอุ้ยพลังโจมตีเวทเลยเหรอเขาเน้นเป็นพลังโจมตีเวทเลยนะครับผม เลือด24ล้านใส่แค่พลังชีวิตตัวเดียวนะครับผม ดูการใช้จ่ายแรกอุ้ยเขาเอาแบบว่าทีเดียวตายเลยนะโอ้โหโจมตี9ล้าน10ล้านกับบวกกับอีกอันนี้อ่ะ เย็ดเค คือตัวที่แพ้ทางธาตุอย่างเช่นตัวของธาตุน้ำนะครับวัดจระเข้นี่พีเดียวปิวเลยนะครับ น่าจะทีเดียวปิวนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดอุ้ยตัวนี้ก็นำมาติดเป็นเกียร์7ดาวหมดเลยนะครับ ระยะแรงการสร้าง Ranger ใหม่ อุ้ยใช้แร่น้อยมากเลยคุณดูดิ ใช้แร่น้อยมาก ก็เดี๋ยวไม่ค่อยมี ใครเอาตัวใหม่มาใช้นะเพราะว่ามันกากหรือไงครับอันนี้เป็นทีม P100 ของเขานะอุ้ยตัวนี้ตีแรงจัดเลย นะครับตีเลดกิวทีเดียวนะหายเลยนะอุ้ยเกียร์ตัวนี้ผมยังใช้อยู่นะครับ คูบะ โหดจัดเลยนะครับผมบอกเลยอยู่แค่87เทพทูสุดๆนะครับ เดี๋ยว ลองดูตัวอื่นนิด2อันนี้เป็น2นะครับ อุ้ยเกียร์ ดาบเซเบอร์ <laughs> พลังโจมตีรวมอันนี้เป็นธาตุไฟนะครับผมระยะในการสร้าง Ranger ใหม่แล้วก็ อัตราการใช้ skill ดีเลยอ่ะเกียร์ชิ้นนี้ดีเลยอ่ะ แล้วก็ลดใช้จ่ายแร่อันนี้ก็หลบ skill นะครับเขาใส่เป็นค่าหลบ skill มาอลิซิงกิก็เป็นสายว่องไวอยู่แล้วมันมีค่าหลบ skill ในตัวอยู่แล้วนะครับนะหลบ skill 30% ก็น่าจะเพียงพอนะครับส่วนตัวนี้ก็ สร้างหายยกเลิกมาตากระเด็นถอยหลัง สร้าง barrier ซากุระนี่ยังมีคนใช้อยู่นะครับในปัจจุบัน ส่วนตัวนี้ก็ลำนำเย้ายวนนะนี้เป็นลดการใช้ ลดสร้าง Ranger ใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าเหลือกี่วินาทีนะครับตอนนี้ อุ้ยเหลือ1วินาทีเองนะครับ วินาทีเดียวบอกเลยว่าป่วนจัดเห็นไหมครับคือตัวนี้ติดทีมทุกทีมเลยนะครับ เจอปืนฉีดน้ำอีกละ เนี่ยตัวนี้เจอทุกทีมเลยนะครับ เจสสิก้าเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปลอกเลียนแบบติดตามเขานะครับคือเขาล่าง max แล้วก็เขามีเกียร์ดีนะครับเขาก็เลยทำได้นะครับ เราลองดูคนอื่นดิ คุณ ว่าเก่งไหมน่าจะเก่งนะครับ เขานำตัวโกคินะครับโกดอทไม่ใช่โกคิโกดอทนำมาใช้เหมือนเดิม นะครับผมเพราะตัวนี้มันน่าจะเอายกเลิกมาตะด้วยไหม สลับตำแหน่งแต่ไม่ยกเลิกมาตะนะครับ มันไม่เหมือนตัวของผมลืมมันชื่ออะไรนะครับ เป็น damage ทางกายภาพอันนี้เป็นอุ้ย skill นี้แค่ skill นี้ก็ ถึกมากแล้วนะครับถึกโคตรๆเลยนะครับอุ้ยเลือด90ล้านโอ้โห เขาเน้นเป็นพลังชีวิตซะส่วนใหญ่นะครับผมตัวนี้เน้นปั่นป่วนไปเลยนั่นเอง แล้วก็เป็น skill ตึงเหนือเหมือนเดิมไหมไม่ใช่นะครับนี่ skill ตึงเหนือเลย อ๋อวิเขาทนายมาใส่ด้วยนะครับ ความแม่นยำทักษะพลังโจมตีรวมตัวนี้ก็เป็นพลังชีวิตเลือด10ล้านเองเหรอตัวนี้เลือดน้อยมากขนาด max แล้วนะเนี่ยขนาดเวล max แล้วนะเนี่ย เลือดน้อยมากครับผม นี่ขนาดร่าง max ยังเลือดแค่1.8 ล้านเองนะครับ ชะงักครับผมแล้วก็ เอาเป็นร่าง hyper นะครับ มาชนะทางธาตุนั่นเอง วิตัวนี้ก็เกียร์ดีนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่หลบหลีกตัวนี้ก็พลังชีวิตต้าน skill หลบหลีกนะครับอุ้ยหลบหลีกเยอะเลยอันนี้ หลบ skill ด้วยโจมตีกายด้วยนะครับอุ้ยน่าสนใจครับผม คือระดับบนๆขึ้นไปนี่คือเขาไม่บ้า damage ซะส่วนใหญ่นะครับคือเขาไม่บ้า damage เขาเน้นยื้ออ่ะ คุณเก่งใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ เจีย อ่านว่าอะไรวะ เจียยงเจียยังเจียยงอะไรนะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยว ตัวนี้มันติดทีมมาได้ยังไงวะ งงเลยครับเขาน่าจะทำเล่นๆนะครับอันนี้ พลังโจมตีรวมใช้ skill โอ้โหเขาเอามาติดทีมได้ยังไงวะอัญเชิญ10วินาที เพิ่มอัตราการใช้ทักษะหลบทักษะความเร็วในการเคลื่อนที่งงเลยครับผมนี่งงเลยเขาเอามาใช้ในทีมได้ยังไง เขาเน้น combo ตึงเนิร์ดนะครับผมดูนะนี่ combo เนิร์ด combo เนิร์ด นี่ combo เนิร์ดอันนี้ก็ combo เนิร์ดนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ combo เนิร์ดแต่เอามาใช้ทำไมวะ ยังงง ยืนอยู่ยังงง ไม่ทราบเหมือนกันนะผมว่าเขาคิดอะไรอันนี้เป็นคนไทยนะครับ C บวกนี่ก็ combo เนิร์ดเหมือนกันนะครับ combo เนิร์ด4ตัวในทีม A แล้วก็อีก1ตัวนะครับ เป็น5ตัวนะครับ ส่วนตัวของเรียวก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับผมในปัจจุบัน ไม่ได้ยกเลิกนี่ไงยกเลิกมาตะอ้าวอะไรของกูวะ ยังไงครับพี่น้องอ่ะเอาเป็นว่าเจสสิก้าตอนนี้คือก็เป็นที่นิยมใน rank สูงๆนะครับผม ส่วนเราก็จะไม่ยุ่งกับ rank สูงของเขานะครับผมเพราะว่าเขามีเจตนาก็คือนำมาเป็น combo ตึงเนิร์ดตัวละครนะครับ ก็คือขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวเลยไปก่อนแล้วกันวันนี้ก็มาส่องระดับ top กันนะครับผมว่าเขา เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในปัจจุบันนะครับผมทำไมมันเงียบมันอะไรกันซะเหลือเกินนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมอย่าลืมติดตามแล้วก็ subscribe ช่องผมเพื่อเป็นใจครับผมในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย